สดชื่นเดินออกจากสวนมาแล้ววันนี้ เพิ่งจะเดินออกจากสวนพอเดินออกจากสวนแล้วเราก็มาทำกับข้าวกันเลย วันนี้เราจะเสนอเมนู ต้มยำขาไก่นะคะทุกคน หนูจะต้มยำขาไก่แล้ว อึบอึบอึบ อากาศแบบกำลังดีๆอากาศพอได้พอได้ ต้มยำขาไก่กินกัน ตั้งเตาไว้แล้ว สมาชิก ผู้รับชมเข้ามาแบบว่าเยอะๆก่อนนะคะ เพิ่งออกจากสวนชะอมเมื่อกี้เลย <laughs> เข้าไปถ่ายรูปในป่าชะอมมาเมื่อกี้ แล้วทุกคน เออ ต้มยำขาไก่กัน อากาศยามเย็นวันนี้ถือว่าบรรยากาศใช้ได้ พอได้พอได้นี่ มาแล้วเราซื้อ คลีนไก่มาครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนเลยนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปในหม้อต้มก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวัสดีจ้า ชอบเน้นใส่เครื่องเยอะๆสวัสดีผู้รับชมทุกๆท่านนะคะ มาทำกับข้าวกินกันหิวข้าวเลยนะหนูอ่ะเพิ่งออกมาจากสวน เมื่อกี้นี้เดินเข้าไปเล่นเฉยๆเข้าไปรับชมเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยหนูชอบใส่เครื่องหนูก็เลยซื้อมาแบบ เยอะเลยสองห่อใหญ่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ในที่บ้านที่บ้านกินตะไคร้เก่งมากชอบเอาแบบไปย่างใส่ไส้อ่ะกินเก่งมากเลยหนูอ่ะมันก็เลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทำไส้ย่างตะไคร้กินดูดีกว่าอร่อยนะทุกคนทุกคนเคยลองทำกินหรือยัง อืม ยังไม่ต้องใส่เกลือป่นด้วยเกลือป่นเกลือป่น ใส่เข้าไปในนี้ด้วย แบบจะได้เพิ่มความเข้มข้นให้กับ เพิ่มความเข้มข้นให้กับต้ม แล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูด สวัสดีผู้รับชมทุกๆท่านนะคะ นี่ถึงเครื่องถึงขิงรับรองความอร่อย อร่อยไหม ชอบทำกับข้าวกินเองได้เยอะดี สวัสดีผู้รับชมหกสิบหกท่านนะคะตอนนี้ อืม ลองแล้วอร่อยไหมเพ่ ไหนก็ไปเยอะๆ ต้มขาไก่ ได้เลยได้เลยมาทานด้วยกัน หนูชอบใส่เครื่องเยอะคิดดูดิทุกคน สวัสดีผู้รับชมเก้าสิบแปดท่าน อร่อยเห็นไหมหนูบอกแล้วย่างแล้วปุ๊บแล้วก็ทำพริกป่นละลายน้ำปลาไม่ต้องไม่ต้องหมักเลยเห็นไหมหนูบอกแล้วไม่ต้องหมักเลย สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยสามสิบห้าท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุรชัย ต้มยำขาไก่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนามหนามหนามชะอม ใส่ใส่หมดเลยซื้อมาสองถุง สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าท่านนะคะ นี่หนูใส่รากผักชีด้วย ชอบกินแบบของอร่อยแซ่บๆตำพริกใส่เข้าไปด้วย ปั๊บ อือหือ อืม ใช่ใช่ใช่อย่าหวงเครื่องใช่มันถึงจะอร่อย นี่เลย นี่ใส่หอมผักชีเข้าไปด้วย ใส่รากผักชี ต้องใส่รากผักชีเข้าไปด้วยถึงจะอร่อยแต่ไว้ใส่ทีหลัง อืมเดี๋ยวไปล้างก่อน <laughs> ต้มยำใส่รากผักชีด้วยอร่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสับขาไก่กันแล้ว ใช่ใส่ใจเข้าไปด้วยอร่อยแน่นอน ถูกต้องถูกต้อง อันนี้เราก็ใส่ต้มเข้าไปด้วยเลยตั้งหากตั้งหากสวัสดีค่ะพี่ยงสวัสดีค่ะขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณใจส้มนะคะ สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยสามท่านนะคะ เดี๋ยวทุบพริกใส่เข้าไปด้วยเลยสวัสดีค่ะค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ยประมาณหกโมงเสร็จแล้ว <laughs> ครึ่งชั่วโมงเสร็จ สวัสดีจ้า อุ้ยมีแต่นี้เนาะ อืมไม่ได้เดี๋ยวพริกพริกกระเด็นใส่ จัดพริกใส่เข้าไปด้วยอืม ตังเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแชร์ไลค์ด้วยนะคะพี่มุกดา อืม ทำกับข้าวกินกันวันนี้ ใส่เข้าไปในต้มเลย นี่ เดี๋ยวไฟมันจะแรงเกิน สับขาไก่ก่อน ต้มยำขาไก่ อยากกินอยากกินไม่รู้จะอยากกินอะไรวันวันนึงก็เนาะวันนึงก็หมดเร็วเร็วพอตกนึกถึงเมนูกับข้าวไม่รู้จะทำอะไรกินเหมือนกันไม่รู้จะนึกอยากกินอะไรเลย เอาเล็บออกก่อน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะใช่เนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องทำพะโล้กินมั่งแล้วนึกเมนูออกเลยเพราะหิวข้าวนู่นแหละถึงจะนึกเมนูออกอ่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ต้องทำแบบเผ็ดๆสุดยอดสุดยอดใส่มะนาวเยอะๆขอบคุณค่ะ อยู่หลายคนค่ะอยู่กับลูกๆ อยู่กับลูกๆค่ะอยู่กับลูกๆยังไม่ได้ต้มไก่ให้ลูกหมาเลยเนี่ย ซื้อโครงไก่มาให้หมาสองตัว ต้มหมดเลยซื้อมาแค่ครึ่งโล กินหมดลูกชายชอบกิน ต้มใหญ่ๆอย่างนี้นี่แหละ หนูชอบหนูก็ชอบกินเหมือนกันต้มใหญ่ๆตอนนี้ฟันยังดีอยู่สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยหนึ่งท่านนะคะ อุ้ยนานเกินหนูไม่ชอบกินเปื่อยเปื่อยมากไม่อร่อย ตอนนี้ยังมีกำลังฟันอยู่ กินแบบอย่างนี้เลยใจไม่ค่อยอยากกินแบบสุกมากเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำ <laughs> ใส่หม้อต้มเลยค่ะ ชอบกินแต่ขอให้แบบว่ากินแบบรสแบบจัดๆหน่อยอะ รสจัดจ้านเลย ค่ะกำลังฟันยังดีอยู่ เดี๋ยวขโมยซี่โครง น้องหมาไปด้วย <laughs> ต้มผสม ไว้หนูลืมว่ามีน่องอยู่ด้วยเดี๋ยวเอาน่องมาต้มใส่ด้วยเผื่อลูกสาวจะกินกับข้าวอ๋อคงไม่ต้องละมีน่องอยู่น่องเผื่อลูกชายไปต้มมาม่าดีกว่า <laughs> อันนี้ต้มขาไปเลยเพราะว่ากับข้าวของเขามีของเขาอยู่แล้ว อืม นี่เลย เสร็จเรียบร้อยเราแอบขโมยซี่โครงของน้องหมาสักหน่อยนึงก่อน นี่ซื้อมาต้มให้ลูกชาย ขโมย แย่งลูกชายสักหน่อย อร่อยนะจะว่าไปเนี่ยต้มซี่โครงนี่ก็อร่อยนะทุกคน กินต้มยำซี่โครง นี่ เอาไว้แบบกำลังฟันเรายังดีไง อุ้ยดวงแล้วเอาไว้ต้มให้หมานั้นน่ะ <laughs> อึ๊บ อันนี้ของน้องหมาอันนี้ของเรา ไม่แน่ใจหนูก็ลืมไปแล้วหนูก็เพิ่งไปซื้อมาหนูก็ลืมดูราคาเลย แต่ก็ไม่แพงหรอก กี่สิบก็ไม่รู้หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เลยแล้วก็เดี๋ยวใส่ผงปรุงรสด้วยชูรสกันเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้ว นี่ดูหม้อต้มกันได้ น้ำมันเดือดแล้วใส่ชูรสได้ อุ้ยลืมทุบหอมใส่เดี๋ยวเอาหอมใส่ไปด้วยใส่หัวหอมด้วยหอมแดงอะ ค่ะ ใส่หอมแดงด้วยอร่อยเพราะว่าหนูก็กินด้วยหอมแดงอร่อยอยู่ อร่อยอร่อย แกะเปลือกออกให้หมดอะ ใช่ค่ะ ใส่หอมแดงใส่หอมแดง อืมต้มไม่ต้องยุ่ยมากตอนนี้เหลือแค่ใส่น้ำปลาใส่มะนาวแค่นั้นเองก็จะเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาคือแบบน่ากินมากทุกคน เป็นตะแซบเป็นตะแซบ แล้วก็น้ำปลาเหลือขาดใส่น้ำปลา อยู่จังหวัดพิจิตรค่ะ ใส่น้ำปลาแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยบีบมะนาวบีบมะนาวใส่เข้าไป อืมหอมมากเลย นี่หนูใส่ผักชีลาวด้วยนะ อ่าใส่ผักชีไทยไม่ใช่ผักชีลาวพูดผิดใส่ผักชีไทยด้วย ปั๊บ หอม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยมาบีบเดี๋ยวเรามาหั่นมะนาวบีบ ขอบคุณค่ะ เราบีบมะนาวกันก่อนดีกว่า ฝานมะนาวบีบใส่ มะนาวท้ายไร่ลูกใหญ่มาก เดินไปเก็บมาวันนี้ สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยห้าท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะบีบมะนาวใส่อร่อยอร่อยหิวข้าวแย่แล้วหนูอะ กลางวันยังไม่ได้กินเลยกินไปเมื่อเช้ากินกับข้าวเก่ากะเพราไก่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไร สวัสดีผู้ติดตามใหม่สวัสดีผู้อุบลพี่อุบลนะคะต้มขาไก่ค่ะนี่ ต้มต้มตรีนไก่ นี่เลยบีบมะนาวเข้าไป หวานมะนาวบีบ แซ่บเดี๋ยวเราค่อยคั่วพริกแห้งใส่เพิ่มเข้าไปอีก นี่ ใส่ครบเครื่องครบขิงนะทุกคน อยู่พิจิตรค่ะอยู่บ้านอยู่บ้านที่พิจิตรไม่น่าเปรี้ยวไม่น่าเปรี้ยว ได้เลยได้เลยเดี๋ยววันหน้าจะไปต้มให้กินนะคะ เดี๋ยวไปเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกเด้อ ไปเมื่อไหร่จะบอกนะคะ ทำกับข้าวเก่งมาก เดี๋ยวเราค่อยเอาพริกป่นใส่ทีหลัง ยังยัง <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนที่เรากินข้าวกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้หนูขอเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะต้มโครงให้หมาให้น้องหมาก่อน ต้มโครงไก่ให้น้องหมา เอาโครงไก่ไปต้มให้น้องหมาก่อนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่อีกสักพักหนึ่ง